ผมไม่คิดว่าจะกลายเป็นกระแสจนเป็นเทรนด์ไม่มีใครเอาตึกสูง เดี๋ยวก็ชิน ตอนแรกสึนามิเกิดขึ้นแล้วเป็นไงบ้างอะ ภูเก็ตพังงาไม่มีใครกล้าไปอยู่เลยคอนโดอะไรตรงนั้นก็ไม่มีใครเอาเลย อ๋อตอนนี้เป็นไงครับ โอ้ที่ดิน แย่งกันจองคุณลืมอะไรหรือไปหรือเปล่า ว่าครั้งหนึ่ง มันเคยเกิดสึนามิ เดี๋ยวมันจะมีมาตรการของภาครัฐออกมาแน่ๆงานนี้มาตรการก็จะออกมาเร็ว ดุจดั่งไฟบรรลัยกันถ้าเราไม่ช่วยกันตอนนี้ต่างคนต่างไปต่างคนอยากจะทำอะไรก็ทำเนี่ยมันจะเป็นเหมือนอย่างเหตุการณ์เมื่อวันที่28โคตรเละเลยแล้วในแง่ของภาพประเทศมันก็จะเละตามไปด้วย แต่ตอนนี้เราพบความจริงแล้วว่าดีมานด์อ่ะมันตัน
มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ
คือพวกที่ไม่ค่อยมั่นใจไม่เชื่อมั่นมีข่าวที่บอกว่ามีคนแห่ขายคอนโดทิ้งคอนโดทิ้งดาวทิ้งโอนจนกระทั่งเรากลัวกันว่าธุรกิจอสังหาริมทรัพย์พวก developer พวกนี้เขาจะมีปัญหาทางธุรกิจไปด้วยเนี่ยพี่ปิงประเมินว่าระยะกลางถึงยาวเนี่ยมันจะไม่เป็นแบบนั้นใช่ไหมคะมันอาจจะเป็น panic ช่วงสั้นๆ
ใช่แล้วเอาตรงๆผมยังคุยกับคุณพลอยเลย ให้ไปหาซื้อสักห้องว่ะถ้ามันมีคนขายจริง
รอช้อน
ไปเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ช่วงเนี้ย คือมันต้องมีแหละเพราะว่า คงมีคนแหยงจริงๆอ่ะ ใช่ไหมเมื่อก่อนเราก็คิดว่ามันไม่มีอะไรหรอกอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้คงมีคนแบบที่เริ่มหวั่นใจกับความปลอดภัย
ค่ะ
นะครับเขาก็ อาจจะเปลี่ยนจาก ซื้อตึกสูงอาคารที่อยู่ในชั้นสูงๆเพื่ออยู่อาศัยอาจจะเปลี่ยนเป็นงั้นไม่อยู่แล้วไปอยู่ข้างล่างข้างบนไว้เตรียมรอปล่อยเช่าก็ได้
อืม
หรือเอาไปอยู่ข้างล่างแล้วขายข้างบนไปเลยก็ได้ ครับแต่มันก็จะมีคนเข้าไปเก็บ ถ้าราคามันได้จริงๆ ถูกไหมฮะ คนที่เชื่อว่าเฮ้ยหนึ่งเราจะไม่ได้เกิดเหตุการณ์เป็นจุดศูนย์กลางของแผ่นดินไหวซะเอง หรือจะไม่ได้รับคลื่นที่มันแผ่มาเนี่ยจนแรงจนเราเอาไม่อยู่ และเชื่อมั่นในระบบอาคารมาตรฐานงานก่อสร้างในบ้านเราเนี่ยซึ่งผมว่ามันเจ๋งมากจริงๆนะ แม้ว่าเราจะไม่ได้เผื่อเรื่องของแผ่นดินไหวมาก่อนแต่เราก็เผื่อเรื่องของแรงการสั่นพ้องเรื่องของแรงลมมาแล้วมันเอาอยู่ มันก็จะเป็นอย่างที่คุณกีตาร์บอกว่าระยะสั้นเนี่ยมันหนีไม่พ้นหรอก มันคงต้องมีแต่ระยะกลางถึงระยะยาวเดี๋ยวมันก็จะคลายผมไม่คิดว่า จะกลายเป็นกระแสจนเป็นเทรนด์ไม่มีใครเอาตึกสูง เดี๋ยวก็ชิน เอาง่ายๆคุณดูอย่างตอนสึนามิ ตอนแรกสึนามิเกิดขึ้นแล้วเป็นไงบ้างอะ ภูเก็ตพังงาไม่มีใครกล้าไปอยู่เลยคอนโดอะไรตรงนั้นก็ไม่มีใครเอาเลย อ๋อตอนนี้เป็นไงครับ โอ้ที่ดินนะแพง
แย่งกันจอง
แย่งกันจองคุณลืมอะไรไปหรือเปล่า ว่าครั้งหนึ่ง มันเคยเกิดสึนามิ
ค่ะ
ลืมอะไรไปหรือเปล่าเนี่ยเกิดแผ่นดินไหวที่เกาะสุมาตรานะฝั่งเกิดคลื่นยักษ์ที่ทะเลอันดามัน ลืมแล้วเหรอใช่ป่ะเพราะฉะนั้นในกทมเดี๋ยวสักพักหนึ่งอ่ะผมว่าก็ ปรับตัวได้มันน่าจะมี โอ้โห เกิดเป็นคลื่นของความเทขายไม่เอาตึกสูงอย่างเดียว ผมก็จะไปเอาถ้าขายงั้นมาเดี๋ยวผมเข้าไปเอาเองก็ได้เข้าไปรับเองคุณกีตาร์จะขายปะล่ะ
ไม่ขายค่ะ <laughs> ไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหน
แต่ว่าผมเชื่อว่าเดี๋ยวมันจะมีมาตรการของภาครัฐออกมาแน่ๆงานนี้มาตรการก็จะออกมาเร็วดุจดั่งไฟบรรลัยกันไม่ว่าจะเป็นมาตรการช่วยสำหรับผู้ที่เกิดความเสียหายต่ออาคารอะไรเงี้ยกับห้องเนี่ยก็อาจจะเอามาหักลดหย่อนภาษีสามารถที่จะไปซื้อข้าวของเพื่อ ตกเอามาซ่อมแก้ไขห้องตัวเองแล้วก็ไปหักลดหย่อนภาษีได้อะไรก็ว่าไป นะครับมาตรการ LTV ที่จำกัดช่วงระยะเวลาไม่กี่เดือนก็คงต้องขยายเพิ่ม นะครับแล้วก็ ตัว แบงก์ชาติเองเมษายนนี้กนง.ก็แทง 10,000 ละต้องลดดอกเบี้ย ถูกป่ะ ถ้าไม่ลด
คือสิ่งที่เราจะได้เห็นคือน่าจะเห็นการลดดอกเบี้ยของกนง.
เร็วกนง.ก็จะลดดอกเบี้ยเร็วในเมษายนนี้ถ้าไม่ลดก็เตรียมโดนด่าทั้งแผ่นดิน คือมึงดื้อผิดที่ผิดทางแล้วแหละเกินไปละ เพราะฉะนั้นก็ เขาก็จะลดดอกเบี้ยเพราะฉะนั้นการลดดอกเบี้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บการปล่อยสินเชื่อมันก็จะเกิดขึ้น ทีเนี้ยสิ่งที่รัฐบาลเขาต้องทำก็คือเขาต้องสร้างกระแสความร่วมมือร่วมใจอ่ะ ในการที่จะนำพาประเทศ ให้ผ่านพ้นช่วง ก็ไม่รู้ มันเป็นช่วงเวลาแบบ ใช้คำว่าอะไรดีอ่ะคุณกีตาร์แบ็กสวอนเหรอ
ช่วงมืดมน
ประเทศไทยมันเจออะไรไม่รู้กี่เรื่องแล้วเนี่ยคือ อะไรวะเนี่ย มันเยอะมากเลยนะ
มันมีมรสุมหลายด้านใช่ไหมคะคือ
ไล่เรียง
ด้านนอกก็มีสงครามการค้ามีปัญหาภูมิ
สมมติไม่เอาด้านนอกสมมติด้านนอกตัดไปก่อนเอาในประเทศเนี่ยแหละ
ปัญหาเศรษฐกิจ
มันอะไรวะเนี่ย มันเละเทะไปหมดเลยอ่ะ ฉะนั้นแล้ว ถ้าตอนนี้เป็นไปได้ก็ อยากให้ ออกมาเพื่อแสดงความร่วมมือร่วมใจ
ค่ะ
ผมมองว่าเอาตรงๆนะผมมองว่ามองในอีกมุมหนึ่งก็เหมาะที่คุณอุ๊งอิ๊งอ่ะตอนนี้เขาเป็นนายกรัฐมนตรี คือความมั่นใจเริ่มมีมากขึ้นสีหน้าท่าทางเริ่มมีมากขึ้น การ action เริ่มดีขึ้น ทีนี้ด้วยใบหน้าที่เป็นมิตรอะเอาตรงๆเขาใบหน้าสะสวยเป็นมิตรแบบคุณกีตาร์เนี่ย ถ้าออกจอ อุ๊งอิ๊งพบประชาชน และขอความร่วมไม้ร่วมมือร่วมใจ ไปด้วยกัน คุณจะเกลียดฉันไม่เป็นไร เขาอาจจะพูดแบบเอาบทผมไปใช้กันเลยก็ได้นะ จะมีคนเกลียด ดิฉันก็ไม่เป็นไร ดิฉันจะเป็นนายกของทุกคน และเวลานี้เราต้องร่วมไม้ร่วมใจปัญหาของประเทศมี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มีเรื่องเหล่านี้ ปัญหาเรื่องเหล่านี้มันสามารถแก้ได้ถ้าเราร่วมมือร่วมไม้ร่วมใจกันผ่านไปก่อน จากนั้นทุกคนจะมาอะไรกับดิฉันค่อยมาอีกทีหนึ่งก็ได้แต่ตอนนี้เราต้องเอาประเทศเราผ่านขึ้นไปก่อน ถ้าเขาออกมาสื่อสารแบบนี้ ทุกคนก็จะช่วยกัน แต่ถ้าเราไม่ช่วยกันตอนนี้ต่างคนต่างไปต่างคนอยากจะทำอะไรก็ทำเนี่ยมันจะเป็นเหมือนอย่างเหตุการณ์เมื่อวันที่28โคตรเละเลย แล้วในแง่ของภาพประเทศมันก็จะเละตามไปด้วย <laughs> ก็เละอ่ะทุกวันนี้มันต่างคนต่างอยู่มันไม่มีการรวมศูนย์น้ำใจกัน
ดังนั้นเป็นโอกาส
ผมว่ามันเป็น
รัฐบาลควรจะใช้จังหวะนี้แหละใช่ไหมคะ
มันเป็นช่วงเวลาการบริหารแบบ
สนโอลหม่าน ลุกสร้างความเชื่อมั่น
crisis management น่ะมันเป็นช่วงเวลาที่ คุณต้องเป็นนารีขี่ม้าขาวอ่ะ คุณต้องทำขึ้นมาคุณต้องใครจะด่าอะไรคุณไม่ต้องสนใจหรอกคุณเอาขึ้นมาเลย นะครับแล้วมันจะช่วยได้ ทีนี้กลับมาที่เอฟเฟกต์เพราะนั้นผมก็คิดว่า
พี่ปิงค่ะขอแยกกลับมาที่เอฟเฟกต์ของอสังหาริมทรัพย์เมื่อสักครู่เนี่ยเราคุยกันแล้วนะคะระยะกลางระยะยาวมันก็ไม่น่าจะกระทบมากนะคะสักพักคนก็จะกลับมาใช้ชีวิตในรูปแบบเดิมนะคะเนื่องจากไลฟ์สไตล์หรือว่าวิถีชีวิตที่มันก็คงจะไม่ได้เปลี่ยนอย่างมีนัยสำคัญแต่ว่า นักลงทุนก็อาจจะอยากทราบคือระยะสั้นอย่างน้อยก็ช่วงไตรมาสนะคะหรือว่าช่วงระยะนี้มันจะกระทบกับยอด presale ของเขาหรือเปล่ายอดขายยอดโอนมันอาจจะกระทบหรือเปล่าคะสำหรับบางค่ายนะที่ ก็อาจจะมีสัดส่วนของตึกสูงมากกว่าเจ้า
ก็กระทบ ก็ต้องยอมรับว่ากระทบอะครับ กระทบยอดขายนี่ไม่พอกระทบหุ้นกู้ด้วย ก็จะเกิดคำถาม question mark ละอ้าวเฮ้ย หุ้นกู้ของพวกอสังหาริมทรัพย์เป็นยังไงอะไรเงี้ย
ค่ะ
ถ้าเกิดหลายๆบริษัทอาจจะบอกว่าเฮ้ย ตึกสูงชั้นน้อยแนวราบชั้นเยอะก็อาจจะคลายความกังวลไปได้ระดับหนึ่ง นะครับแต่ใครตึกสูงเยอะๆก็จะแจ็คพอตหน่อยช่วงนี้ ก็ต้องโดนต้องยอมรับว่า ยากเอาเรื่องอยู่ ครับแต่ถ้าราคามันได้สมมติว่าเขายอมลดมาจิ้นแล้วราคามันได้อ่ะ มันก็มีคนที่พร้อมจะเข้าไปเอาอะแหละคือต้องเข้าใจก่อนว่า ปัจจุบันเนี่ย ความต้องการซื้ออสังหาริมทรัพย์ในบ้านเราเนี่ยมันอาจจะยังมีอยู่แต่มันไม่ง่ายเพราะว่าแต่ละคนก็โดนแบงก์ reject นะครับยอด rejection rate มันสูง เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันอาจจะทำให้ ความต้องการคอนโดมันอาจจะความต้องการพวกตึกสูงอาคารสูงเนี่ยมันอาจจะลดลงก็จริงแต่ผมว่ามันไม่เยอะเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยแม้ว่าจะมีความต้องการเยอะแต่โดน rejection rate มันไปเยอะไงโดน reject เยอะคือเข้าใจความหมายไหมเพราะฉะนั้นผลกระทบที่จะมาถึงพวกบริษัทอสังหาจริงๆอ่ะ
ค่ะ
มันไม่เยอะหรอก และมันอาจจะแก้ได้เช่นอย่างที่เมื่อกี้ผมบอกไง ลดดอกเบี้ยแบงก์ชาติต้องยอมลดดอกเบี้ย LTV อาจจะยืดมากขึ้นและ ออกมาตรการนะครับที่จะทำให้ ธนาคารเนี่ย ปล่อยสินเชื่อได้ง่ายมากขึ้นทีนี้ แบงก์ชาติลดดอกเบี้ย ออกมาตรการให้ขอความร่วมมือจากบรรดาธนาคารเนี่ย นะครับจากของรัฐและของเอกชนในการปล่อยสินเชื่อให้มากขึ้นเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้เพราะอะไรผมถึงได้บอกว่า ผมก็ชอบเล่าพรรณนานะแต่จริงๆมันเชื่อมโยงทั้งหมดมันต้องมาจากยุทธศาสตร์ของรัฐบาลเขาต้องขอความร่วมไม้ร่วมมือร่วมใจให้มันเป็นแบบวาระของประเทศอ่ะ พอมันเป็นวาระของประเทศมันจะเป็นการบีบให้ทุกคนอ่ะมึงต้องให้ความร่วมมือกนง.ต้องลดดอกเบี้ย แบงก์ต้องยอมปล่อยสินเชื่อ ไม่งั้นประเทศไปต่อไม่ได้ถ้าไม่ทำคุณจะโดนสายตาประชาคมทุกคนอ่ะมองคุณไม่โอเค แต่มันจะเป็นอย่างนั้นได้ทุกอย่างมันจะเคลื่อนไปทั้งหมดได้ไปในทิศทางที่ช่วยเหลือกันได้เนี่ยรัฐบาลต้องเป็นแกนนำที่ดีก่อนไง แต่ถ้ารัฐบาลไม่ทำสมมติรัฐบาลไม่พูดอย่างที่ผมทำ เราก็ต้องมานั่งลุ้นกนง.ยังจะลดดอกเบี้ยไหมวะกนง.ลดเสร็จแบงก์ลดดอกเบี้ยตามแต่แบงก์ไม่ปล่อยสินเชื่อก็จบอยู่ดี เห็นปะต้องมานั่งลุ้นแต่ละคนมันทำงานมัน เขาไม่ได้โฟกัสว่าเฮ้ยตอนนี้ประเทศมันมีปัญหา เขียนนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างสรุปแล้วเนี่ยผลกระทบอ่ะมันเกิดขึ้นแหละ แน่นอน demand มันก็จะหายไปถูกไหมแต่มันอาจจะไม่ได้หนักหน่วงมาก แล้วก็ผมเชื่อว่ามันเป็นช็อตระยะสั้นมันหนีไม่พ้นหรอก แต่พอเวลาผ่านไปเมื่อบรรดา developer ก็ออกมาถ่ายรูป มากๆขึ้น ทำแบบพี่โด่งโอลิ เฮ้ยไม่มีอะไรฉันอยู่ได้ ไม่มีอะไร นะแล้วก็ชี้จุดต่างๆนะ และหลายๆบริษัทแล้วเขาก็มีเปิดเผยข้อมูลเฮ้ยฉันให้บริษัทก่อสร้างนี้ทำเห็นไหมแข็งแกร่งแค่ไหนว่าไป การคลายความวิตกก็จะดีขึ้น แล้วก็มาตรการต่างๆก็จะเป็นตัวช่วยได้ ฉะนั้นแล้วถ้า มันจะเกิดวิกฤตการเทขายห้องต่างๆหรือ ห้องไม่มีใครไปซื้อ Developer ต้องลดราคาลงมา มันเป็นโอกาสสำหรับผู้กล้านะ ใช่ปะก็ได้ห้องดีๆ
อันนี้ฝั่งของคนลงทุนหรือว่าคือคนที่จะซื้ออสังหาใช่ไหมคะแล้วฝั่งนักลงทุนล่ะคะพี่ปิง
โอ้ยอันนี้เหนื่อยอยู่แล้วกับหุ้นอสังหา เพราะเมื่อก่อนหุ้นอสังหามีจุดเด่นตรงที่ปันผลสูง ใช่ไหมครับเราก็เติบโตดี demand เยอะ แต่ตอนนี้เราพบความจริงแล้วว่า demand อ่ะมันตัน เราต้องพึ่งพากำลังซื้อจากต่างประเทศอย่างเช่นจีน เราบอกคอแตกเป็นหลัก นะฮะกำลังซื้อในประเทศมันไปต่อไม่ได้เพราะอะไร นี่ภาคครัวเรือนสูงการปล่อยสินเชื่อแย่ ดอกเบี้ยสูง งั้นภายใต้สถานการณ์นี้หุ้นอสังหามันเลยไม่เหมือนเดิม มันก็จะน็อกไปเรื่อยๆ แต่วันหนึ่ง ถ้ามันเกิดเหตุการณ์ที่มันพลิกโผเช่นดอกเบี้ยลงต่ำการปล่อยสินเชื่อเริ่มง่ายขึ้น มาตรการในการคุณสู้เราช่วยแก้ปัญหาผู้ที่มีหนี้ต่างๆให้เขาตั้งตัวได้อะไรก็ว่าไป บวกกับรัฐบาลด้วยเนาะซื้อหนี้ มันก็อาจจะทำให้กำลังซื้อเรื่องนี้กลับมาก็ได้อสังหาจะมาได้ในอนาคตนะครับแต่ณปัจจุบันเนี่ยถ้า เราให้เปรียบเทียบว่าเฮ้ยลงมาแล้วมันเป็นโอกาสไหมเนี่ยผมกำลังจะเตือนว่า มันไม่ได้เหมือนสมัยก่อนสมัยก่อนน่ะที่ลงมาแล้วมันขึ้นได้เพราะมันมีกำลังซื้อที่ยังซ่อนอยู่ และจะทำให้อสังหากลับมาได้แต่ปัจจุบันกำลังซื้อเนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบนั้น มันตันแล้ว ทุกวันนี้เราถึงได้เห็นว่าอสังหาเขาเน้นพยายามที่อะไรพวก luxury ขาย แต่คนรวยๆเพราะเขาเชื่อว่าคนที่มีรายได้สูงยังมีกำลังซื้ออยู่ เขาก็เน้นไปทางด้านนั้นกันไง โอเคถ้าเกิดใครที่ยังเล่นด้านนั้นผมว่าผลกระทบอาจจะยังไม่มากนะ
อืม
ครับ
ดังนั้นคำแนะนำที่ปิงกับหุ้นอสังหา ในช่วงนี้ โดยเฉพาะวันพรุ่งนี้
ก็ต้องรอดูไปก่อนยังไม่ใช่เวลาแบบโหลงมาแล้วต้องเอานะ
ค่ะ
โอเคต่อให้คุณไปเอาตอนนี้ก็จริงอ่ะ มันก็ยังไม่สามารถยังไม่มีวันดีขึ้นให้คุณได้เห็น หวังได้จากการเด้งแค่เป็นต้นเกณฑ์หรอก มันเสี่ยงไปเพราะผมบอกแล้วว่าปัญหาในประเทศเราก็อันนึง มันมีปัญหาข้างนอกด้วย ถ้า นึกไม่ออกก็ลองไปย้อนฟังที่เราเคยคุยกันหลายครั้งก็ได้
ค่ะ
ถูกไหมว่าปัญหาข้างนอกอ่ะมันรออยู่แล้วแล้วก็พร้อมที่จะโป๊ะแตก แล้วถ้าเกิดคุณไปดูสถิติของ S&P 500 อ่ะ 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่เคย ตั้งแต่ปี 2022 ยังไม่เคยปรับฐานลึกถึง 18% อย่างที่เป็นปัจจุบัน ถ้าทะลึ่งลงอีกก็ มันก็จะไปเข้าเขากับตอนปี 2022 คือ ลงได้เยอะมากอันนี้หมายถึง Mag 7 นะโทษทีไม่ได้ S&P 500 มันก็จะลงได้ลึก ฉะนั้นคลื่นของความ แย่ของต่างประเทศเนี่ย มันมีรอกระแทกเราด้วยส่วนหนึ่ง ต่อให้เราพ้นจากเรื่องของความตกใจเรื่องของแผ่นดินไหวอะไรนี้ไปแล้วอ่ะ เราก็ต้องไปเจอแรงบีบจากข้างนอกนั้นหุ้นอสังหา ผมก็ยังไม่คิดว่าจะเป็นเวลาที่ต่อให้มันลงมาเราจะต้องรีบร้อนเข้าไปเอาเราก็รอดูได้รอดูไปก่อน
อืม แล้วคนที่มีอยู่
นะครับ
ที่ถืออยู่
โอ้โหคุณจะขายตอนแพนิคเนี่ยนะ แต่จริงๆเดี๋ยวมันก็มีแพนิคมาหลายรอบนะหุ้นอสังหา ก็ผมก็ไม่เห็นด้วยที่จะต้องมานั่ง
อาจจะถือแบบที่พี่ปิงบอกก็คือถือรับปันผล
คือก็ไม่เห็นด้วยที่จะต้องมาเทขายอย่างหนัก เพราะ valuation ปัจจุบันก็ไม่ได้เหี้ยมเท่าไหร่สำหรับอสังหาหลายตัว นะครับก็ ถ้าให้พูดตรงๆอ่ะก็ต้องทำใจถือต่อเนื่องไป ถ้าจะขายได้ไหมก็ไม่ว่า แต่ขายทั้งหมดเลยไม่ค่อยเห็นด้วยอาจจะครึ่งนึงมีเงินสดเผื่อไปรอซื้อที่ต่ำเฉลี่ยไปก็ว่าไป ไอ้ขายทั้งหมดในเวลานี้มันดูแพนิคไปหน่อยอ่ะ
มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ